นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันจันทร์แรม สิบสี่ ค่ำเดือนยี่ปีมะโรง วันนี้เป็นวันโกนและเป็นวันอุบาท หลีกเลี่ยงการมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีโทนดำ สีม่วงแก่ สีเปลือกมังคุด เสียบโชคของวันนี้คือสีแดง สีเลือดหมู สีเลือดนก ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือนิลพลอยสีดำ หินสีดำ เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือ สระทุกตัวและออ่าง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอปตักทอฐานทบุโททอมุตเท่าและนอนเนน เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงและนอนหนู เลขมงคลวันนี้เลขสามเลขเจ็ดและเลขสี่ Mindset วันนี้ เจ้าคุณเทียบวัดโพสอนไว้ว่า ช่างทำรองเท้าที่มีสุขภาพดีเป็นสุขกว่าเศรษฐี ที่ป่วยอยู่บนเตียง ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ